ครับสวัสดีครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับรถ บัส พลังงานสะอาดหรือว่าพลังงานไฮโดรเจนคันนี้นะครับซึ่งมีการนำมาใช้แล้วในประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าวันนี้นำมา โชว์ที่ ประเทศไทยนะครับทางโตโยต้านะครับได้จัดให้ มาดูรถคันนี้นะครับซึ่งเป็นรถพลังงานสะอาดใช้พลังงานไฮโดรเจนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับเดี๋ยวจะ มีน้องให้มาให้รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับรถบัสคันนี้นะครับไปติดตามกันเลยครับ ครับนี่ก็คือรถบัสพลัง ไฮโดรเจนนะครับก็คือใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเดี๋ยวนะครับผมจะพาไปชมความน่าสนใจหรือว่า สิ่งที่ จะทำให้โลกเราสะอาดขึ้นนะครับในการใช้เชื้อเพลิงแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องใหม่ๆแบบนี้ผมอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับ น้องที่จะ มาให้รายละเอียดหรือว่ามาให้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานไฮโดรเจนครับ
ก็ผมชื่อสิตวิทย์นะครับจาก TDM นะครับก็เป็นผู้ดูแลรถบัสคันนี้ในงานอีเวนต์วันนี้นะครับผมก็
ครับ
เดี๋ยวจะคอยให้คำถามตอบคำถามนะครับคอยให้ข้อสงสัยอะไรครับผมก็
ครับ ได้ครับ รถบัสรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นอะไรยังไงครับ
อันนี้นะครับรถบัสเนี่ยมีชื่อว่า Toyota Sora
โตโยต้า
นะครับผมก็เป็นรถบัสที่ใช้พลังงานจากการเติมไฮโดรเจนนะครับ
ครับ
เข้าไปแล้วก็ไฮโดรเจนอันนี้เนี่ยก็คือจะถูกส่งมา ที่ตัว Fuel Cell Stack นะครับไปผสมกับออกซิเจนเพื่อให้เกิดกระแสไฟฟ้านะครับและกระแสไฟฟ้านี้เนี่ยก็คือจะวิ่ง
ครับ
ไหลลงมาเข้าสู่มอเตอร์กับแบตเตอรี่นะครับเพื่อใช้ในการ drive เจ้ารถคันนี้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับขึ้นไปบนข้างบนว่าให้น้องเขาอธิบายแต่ละจุดแต่ละจุด ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามาถึงในตรงจุดที่นั่งของคนขับเนี่ยเราจะเห็นความปลอดภัยเป็นอย่างแรกเลยนะครับก็คือเราจะมีจอมอนิเตอร์ตรงนี้อยู่1จอ
ครับ
นะครับซึ่งจอมอนิเตอร์ตรงนี้เนี่ยมันจะถูก ติดต่อตรงกับกล้องหน้ารถนะครับซึ่งกล้องรอบรถเนี่ยมีอยู่5ตัวด้วยกัน
ครับ
นะครับแต่ว่า มันจะโชว์อยู่ในมอนิเตอร์ในพร้อมกันได้3จอ นะครับเพื่ออะไรเพื่อ เวลาเราจะเปิดประตูรับผู้โดยสารหรือจะส่งผู้โดยสารหรือว่าเราจะเปลี่ยนเลนอะไรก็ตามเนี่ยคือ จะ cover ได้ทุกมุมบอร์ด
ครับ
ของรถคันนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่คนขับเนี่ยเขาก็จะ ไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องแบบว่า confirm เยอะก็คือดูแค่หน้าจอนั้นหน้าจอหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะ confirm ความปลอดภัยได้ละ
อ๋อก็คือเหมือนคล้ายๆกล้องวงจรปิดนะครับดูเห็นหมดเลย
เห็นหมดเลยครับเป็นกล้องทั้งรอบคัน
ครับ รอบคัน 5ตัว
ครับผม 5ตัวครับ
โอ้เรียกว่ารอบทิศทางนะครับ
ครับผม
นั่งแล้วด้านบนนี้คืออะไรครับที่เห็นเป็นจอ
ด้านบนตรงนี้นะครับก็คือเป็นจอมอนิเตอร์นะครับที่จะให้ information ต่างๆนะครับกับผู้โดยสารนะครับก็คือถ้าเกิดในความจริงตอนใช้จริงแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับเป็นป้ายบอกของ BTS ว่าโอเคสถานีถัดไปเป็นที่ไหนป้ายถัดไปเป็นที่ไหนยังไง
อ๋อครับ
นะครับผมราคาโดยสารจะเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
อ๋อเป็นข้อมูล
ใช่ครับผมเป็นจอ information
หลักๆในการ เป็น information เป็นข้อมูลนะครับบอก
ครับผม ครับ
แล้วพวกนี้ก็คือระบบต่างๆใช่ไหมครับนี่เป็นปุ่ม
ใช่ครับผมพวก
ฟังก์ชัน
control การเปิดปิดประตูรถอะไรเงี้ยเปิดปิดแอร์อะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
ครับผมในส่วนถัดมาที่เป็นตัวห้องโดยสารนะครับก็ จะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ยจะพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับแล้วก็ สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ในหลายๆรูปแบบนะครับเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของ ในแต่ละการใช้งานนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราใช้งานเป็นรถบัสโดยสารทั่วไป ก็อาจจะมีผู้โดยสารที่เป็นเด็กหรือว่า คนพิการหรือว่าผู้สูงอายุขึ้นมาบ้างเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ที่จะรองรับวีลแชร์ตรงจุดนี้นะครับ
อ๋อครับ
ครับผมก็สามารถรองรับวีลแชร์ได้เต็มที่เนี่ยคือ2 คัน นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะเรารับส่งระหว่างสนามบินอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นใช้พื้นที่ตรงนั้นแหละเนาะ
ครับ
วาง luggage ใหญ่ๆอะไรได้อะไรอย่างนี้
อ๋อครับ
ครับผม
และตัวจอนี้นี่เป็นจอหรือว่าเป็น รูป
อ๋ออันนี้จะเป็นจอที่ออกไปข้างหน้าครับ
อ๋อครับ
ครับ
จอก็ที่นั่งดูแล้วสะดวกสบายนะครับสวยงามสะอาดสะอ้าน
ครับผมที่นั่งตรงนี้เนี่ยตามถ้าเกิดรถคันนี้ที่ใช้อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยคือจะมี22ที่สำหรับผู้โดยสารนะครับ
นะครับ ครับ
ครับแต่ว่าจุคนได้ทั้งหมดเนี่ยตามสเปคก็คือ79คน
โอ้79คนก็คือยืน
ยื
นี่นะครับเกาะ
นเกาะราวอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็ได้มา79คน
เกาะ ครับ ครับ 79แต่ที่นั่งนี้เท่าไหร่ 22 ครับ
22ที่นั่งครับผม
ครับตรงนี้ก็สะดวกนะครับถ้าอยากให้กว้างก็ พับขึ้นอยากนั่งก็เนี่ยครับ
เก็บลงมาใช่ครับ
ดึงลงมา แล้วระบบ การทำงานระบบเมื่อกี้นี่การเก็บไฮโดรเจนอะไรยังไงครับตรงนี้
อ๋อครับในส่วนของการเก็บไฮโดรเจนนะครับเราจะวางแท้งไฮโดรเจนเนี่ยไว้ข้างบนนะครับเป็นจำนวน10แท้งด้วยกัน
ครับ
นะครับซึ่ง ในการเติมไฮโดรเจน1ครั้งเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะครับในการเติม แล้ว ไฮโดรเจนเนี่ยเราจะใช้วิ่งได้ประมาณ200กิโลเมตร
ครับ
นะครับ ครับก็ค่อนข้างที่จะเติมได้ไวแล้วก็ ระยะทางในการวิ่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ พอเหมาะพอควรกับการที่เป็นรถบัสรับส่งหรือรถบัสที่วิ่งอยู่ภายในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วระบบการทำงานระบบการทำยังไงครับ อ๋อ
ระบบการทำงานนะครับก็ไฮโดรเจนจากข้างบนนะครับที่อยู่ในแท้งเนี่ยเราก็จะ feed มันเข้ามาที่ตัว fuel cell stack นะครับที่อยู่ทางด้านหลังด้านบนเหมือนกันด้านบนแต่อยู่ข้างหลังของรถ
ครับก็คือ ด้านบนนี้เป็นแนวระนาบก็คือเป็นแท้งของไฮโดรเจน
เป็นแท้งไฮโดรเจนแล้วก็ตัว fuel cell stack ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือจะทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ
นะครับโดยที่เอาไฮโดรเจนแล้วก็ดูดอากาศออกซิเจนจากอากาศภายนอกเข้ามานะครับทำปฏิกิริยาไฟฟ้าขึ้นทำปฏิกิริยาซึ่งกันและกันแล้วก็จะเกิดเป็นน้ำกับไฟฟ้า
ครับ
นะครับผมน้ำเราก็จะปล่อยออกมาข้างนอกนะก็คือรถคันนี้เนี่ย
อืม
ไม่มีมลภาวะอะไรเลยสุดท้ายคือปล่อยแค่น้ำอย่างเดียว
ครับ
ครับส่วนไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะเอาเข้ามอเตอร์จะเอาเข้าแบตเตอรี่ในการใช้ได
อืม ครับก็เรียกว่า ทำให้โลกสะอาดขึ้น
ใช่ครับผมก็ปัญหา
ครับแล้วรถนี้มีการใช้งานที่ไหนมาบ้างแล้วครับ
รถนี้นะครับถ้าเกิดว่าดูข่าวในโอลิมปิกโตเกียวนะครับก็ถูกใช้งาน ในงานโอลิมปิกที่โตเกียวนะครับแล้วก็ ใช้งานที่เป็นใช้งานในโตใช้งานเป็นรถบัสรับส่งเป็น shuttle bus อะไรอย่างเงี้ยครับผมในบริเวณ area ของโตเกียวเหมือนกันครับ
อืม ครับนี่ก็เรียกว่าเป็นรถบัสที่นอกจากให้ความสะอาดกับโลกนะครับก็ดูความสะดวกสบายในการโดยสารผมว่าน่าจะ ตอบโจทย์นะครับสำหรับโลกยุคใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งนวัตกรรมหรือว่า ความน่าสนใจของรถยนต์ซึ่งทางโตโยต้ากำลังพัฒนาหรือว่าจะมีการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ในโอกาสต่อๆไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาให้รายละเอียดครับครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม คน
ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบในการ
โจ้อะครับที่
นั่งโดยสาร
อะ
นะครับ
โจ้
รถยนต์โตโยต้าโซรา คันนี้นะครับ
น่าจะใช่นะ
ประตูปิดเรียบร้อยนะครับ คนขับ driver
ที่เขาขาว
เตรียมพร้อม
แล้วก็จะเป็น
ส่วนจอนะครับก็ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษให้รายละเอียด
ไปได้ไม่ได้ไม่พอชิวๆ ลายขึ้นใส่ไหน
รถบัสพลังงานไฮโดรเจนนะครับลองทดสอบในการ
もうちょっと、もう、あの人もらってもらっていいですか？